คือแกเนี่ยไม่กล้ารับไม่กล้ารับผิดชอบ
อืม
คือแกเนี่ยเป็นนายกบวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อ่ะ ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าแกแม่นจริงแกเก่งจริงแกต้องลงมาเอาเสียงลงมาบัญชาการเอง ลงมาสั่งการเองแกจะได้แต้มบวกเต็มๆแต่เนื่องจากแกสั่งงานไม่เป็นแกก็เลยไม่กล้า
อืม
ลงมาเต็มตัวก็แยบซ้ายแยบขวาแยบซ้ายแยบขวานะทีนี้ พอแกแยบซ้ายแยบขวาแกมอบผบ.สูงสุดไม่พอนะพี่มันไม่ได้แค่นั้นนะอ่าแกไปมอบใครอีกรู้ป่ะแกไปมอบให้รัฐมนตรีเอ่อมาคุมจังหวัดต่างๆอีก
อืม
อันเนี้ยแกเข้าโหมดการเมืองแล้ว
อืม
แกแกยังเล่นการเมืองบนความตายของประชาชนอีก อันนี้ก็เรียกว่ารัฐบาลต้องเรียกว่ารัฐล้มเหลว
อืม
นะครับรัฐล้มเหลวจากภาวะแบบนี้เลยนะครับนะหนึ่งนายกอนุทินเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนคือผมเห็นกันมานานแล้วนะรู้ว่าแกเป็นประเภทผู้สูงนิยมอ่ะนะก็รู้อยู่แล้วว่าแกไปไม่รอดแน่นอนกับสถานการณ์แรงๆอ่ะแต่ว่าวันนี้มันมันเกิดสถานการณ์ที่ท้าทายแกนะครับเอ่อก็ทำให้ประชาชนยิ่งเห็นเอ่อท่าแท้ว่าแก
อืม
ไม่สามารถเป็นผู้นำได้และไม่สามารถบริหารประเทศในสถานการณ์วิกฤตได้ถ้าสถานการณ์ธรรมดาเนี่ยแกไปได้นะครับแล้ววันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยล้มเหลวจริงๆนะฮะเพราะว่า
อืม
ไม่สามารถขับเคลื่อนกลไกของรัฐได้นะครับแล้วจากปัญหาของแกคืออะไรครับแกชอบแต่งตั้งคนนอกวาระผู้ว่าใหม่มาได้อาทิตย์เดียว
อืม
นะผู้ว่าใหม่เนี่ย นั่งรถขับรถในหาดใหญ่ยังหลงทางเลย
อืม
นะแล้วแล้วจะมาบริหารวิกฤตอย่างนี้ได้นี่คือเกิดปัญหาการที่แกเล่นการเมืองมากเกินไป
อืม
แกเอาการเมืองมาปนกับราชการเยอะ